หมู
หมู
หันตูดให้หมูหมู หันมาหน่อยสิ
หันตูดให้อยู่
หมูหมู
อะไรนะไม่หันตูดให้เหรอ
หมู หันหน้ามาหน่อยสิคะ เร็วๆหมู หมู หมูหมู หมูหมู หมู ดูดำหูดู หมู
หันละ ก็จะหันได้
งอนอะไร งอนอะไร หืม หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักนั้นหัวใจ หยุดหยุดกับเธอคนเดียว วู้ วู้ วู้